สวัสดีค่ะ ร้าน Light Optic นะคะ เป็นร้านแว่นตาครบวงจรเลยค่ะ มีตรวจวัดสายตานะคะ เช็คสุขภาพตาและจัดจำหน่ายแว่นทุกชนิดเลยค่ะ แว่นของเรานะคะ ก็จะมีแว่นตายี่ห้อ Freeform นะคะ ที่นำเข้าจากอเมริกานะคะ เป็นไทเทเนียมทั้งตัวเลย แล้วก็ทั้งตัวไม่มีน็อตเลยค่ะ รับประกันว่าน้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ เหมือนไม่ได้ใส่แว่นตาเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแว่นโบลอนนะคะ ที่เป็นกระแสมากๆเลย เป็นคุณยาย่าเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เป็นแว่นแฟชั่นที่วัยรุ่นทุกคนให้ความสนใจมากๆเลยค่ะ ใส่ยังไงก็สวยนะคะ รับประกันค่ะว่าสินค้าที่ได้จากร้าน Light Optic คุณภาพดีและก็เป็นแฟชั่นแน่นอนค่ะ และร้านนะคะก็ยังมีแว่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์ให้เลือกเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะได้แว่นเราต้องมาวัดสายตานะคะ จะพาไปดูห้องวัดตาที่ได้ระดับมาตรฐานสากลเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องวัดสายตานะคะ ที่เป็นขนาด หก เมตรค่ะ ที่เป็นระดับสากลเลยนะคะ รับรองค่ะว่าวัดสายตาจากห้องนี้นะคะ สิ่งที่ได้ไปนะคะ ก็คือสายตาเที่ยงตรงนะคะ เครื่องรุ่นนี้ก็จะเป็นของ Huvitz นะคะ นำเข้าจากประเทศเกาหลีเลยนะคะ เป็นระบบจุดเด่นเลยนะคะ ก็เป็นระบบ wavefront นะคะ ที่เวลาวัดสายตาเนี่ยยิง สองพัน จุดนะคะ แตกต่างจากเครื่องทั่วไปนะคะ และจุดเด่นของเครื่องนี้นะคะ สามารถเช็คโครงสร้าง anatomy ลูกตาได้นะคะ สามารถเช็คตาบอดสีได้ สามารถเช็คตาต้อทุกชนิดได้หมดเลยนะคะ และเช็คโครงสร้างลูกตาทั้งหมดได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเช็คสุขภาพตาได้ด้วยค่ะ ค่ะ ทางร้าน Light Optic นะคะ เราไม่ได้ใส่ใจแค่กระบวนการวัดสายตานะคะ เราใส่ใจถึงการประกอบแว่นนะคะ กว่าจะได้แว่นหนึ่งอันค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะ ในประเทศไทยมีแค่ ห้า เครื่องเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้จะวัด พี ดี หรือลูกตาดำของแต่ละบุคคลนะคะ แว่นที่จะออกมาแต่ละตัวนะคะ ก็จะมีความเที่ยงตรง ชัดเจน แล้วก็ center ของแต่ละบุคคลก็จะเท่ากันค่ะ รับรองว่าแว่นที่ทำออกไปจากร้าน Light Optic นะคะ center ตรงแน่นอนค่ะ แม่นยำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือแทบจะเรียกว่าไม่มีการผิดพลาดในการฝนแว่นเลย และจุดเด่นของเครื่องนี้นะคะ แต่ละคนจุดตาดำไม่เท่ากันนะคะ เครื่องตัวนี้ก็สามารถโฟกัสตาดำของเลนส์ได้ บอกเลยค่ะว่าจะเลนส์ progressive นะคะ เลนส์สองชั้นหรือเลนส์ flat top นี่บอกเลยค่ะว่าเที่ยงตรงมากๆเลย ฉะนั้นไว้ใจได้เลยนะคะร้าน Light Optic นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ และมั่นใจได้เลยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าร้านของเรานะคะ ได้แว่นที่คุณภาพกลับไปแน่นอนค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่แพรพาชมบรรยากาศในร้าน ชมเทคโนโลยีทางร้านนะคะ ก็จะสามารถเช็คได้เลยค่ะว่าค่าสายตาเท่าไหร่นะคะ ด้วยเครื่องที่ได้รับมาตรฐานนะคะ และก็เครื่องฝนเลนส์นะคะ ที่เป็นหนึ่งในห้าของประเทศไทยนะคะรับประกันค่ะว่าแว่นที่ออกไปจากทางร้านนะคะ สามารถใส่ได้จริงค่ะ และก็รับประกันคุณภาพอายุการใช้งาน หนึ่ง ปีเต็มทุกกรณีเลยนะคะ ค่ะร้าน Light Optic นะคะ ตั้งอยู่ที่อ่อนนุช ยี่สิบห้า นะคะ อยู่ตรงกลางซอยอ่อนนุชเลยค่ะ มีบริการที่จอดรถในร่มนะคะ และก็ช่องทางการติดต่อของทางร้าน Light Optic นะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ ดวงตามีค่ามหาศาลนะคะ ให้เราดูแลดวงตาของคุณค่ะ Light Optic ยินดีให้บริการนะคะ